ให้เขาพิสูจน์ได้บ่
พิสูจน์ได้เลย
เพราะว่าข่อยเอาปูนแดงกันฝาตีนไว้
อืม
คันบ่มีห้อยปูนแดงอยู่ฝาตีนเลยหนีไกลๆเนาะ
หามึงบอกมันนวลชุดยังนั่งอีกไง
เอา
พอไหม
มาตูกันได้ให้ข่อยเสียก่อนข่อยจังสิเว้าหวาน
เออเออ
โอ้ย
โอ้ยมึงกูเลือน เอาสมือก็เห็น
ข้าถูกเข้าบ่
พิสูจน์ได้มึงไม่มาคุ้มค่า
อ่ะ เบิ้งเบิ้งครับ โอ้ยเบิ้งคักเบิ้งคักโคตรปั่นแห่งเขาโคตรก็ดีเนี่ย
บ่มีดอกไม้ปูแดงมีแต่ลายตีนเลยอยู่เนี่ย
อ้าว
ป้าดลายตีนแบบนี้นี่ไปทางหน้าได้หันย่างเนี่ย
นั่น
เนี่ยเนี่ยเนี่ยลายลงมาจังซี่กันถอยหลังนี่บ่ฮอดใช้เป็นเด้เนี่ย
โอ้ยถอยหลังกับวิธีผีบงกอยตัวเดียว
อืม
บ่มีทางนี้บ่มี
เออ
โอ้ย
ยังไง
สูงไปตั้งไหน
ทางนี้ก็บ่มี
เห็นไปอยู่
มันก็ขับเออิ
เป ด สนองคนนี้แหม่
เป็นยังไง
คือเก็บเสียงได้ดีแต่ว่า
เอาผู้วางสั่น
มันแตกก็เหิงเลยคือบ่ดัง
โอ้ยสุด
ตีนแตก
แต่มันบ่ดังดอก
บ่มีเด้อนี่น้ำตีนบ่มีเลย
นี่ เอาไปสูจน์เบิ่ง
ไม่ยังไง
หาเบิ่งราคาก่อน
เออเออ
โอ้ย
รีบไปอยู่หมองใดแล้ว
เออ
น้ำคอน้ำข้างน้ำปากน้ำอุ้ยในหูดังกับบ่มี
หามึงอยู่หัวหนังมันมีดอก
นี่หยัง
มีแต่หัวบ่หอยจูบ
เห็นบ่อยู่
ไปหาเบิ่งแล้วบ่มีดอกในชุมชน
ท้องไทยนะบ่ตั้งใจเบิ่งเลย
มันหาคักไป
บ่ตั้งใจจะได้เขาที่บังคับกันเนี่ย
นะ
ยายยายเจ้าต้องคิดบ่คักว่าหม่องใดที่บ่ทันได้เบิ่ง
เออเหลือ
มันต้องมีไหม
เหลืออยู่หม่องนึง
ไหน
คันแม่นไอ้คำไพ่นี่ให้มาพิสูจน์ในเหลือหม่องเดียวหรอกคันบ่มีหนีไกลๆเด้อ
หยัง
กองก้นขึ้นให้เบิ่งแน่
อื้อหือ
หยังก็
กองก้น
กล่องก้น
เออ
เออ
บ่ฮู้จักก็ยังว่ากองก้น
ไปเลย
อ๋อ
เอามื้อนี้วันหยังก่อน
วันพฤหัส
คนนี้คือว่าวันพุธ
ไปมา
เนี่ยพุธพะนะ
โอ้ย
หามึง
โต
ตดกู
ด
จักแล้ว
เฮ้ย
พุธพะนะ
เห็นไปอยู่
มันคือหลวมในแท้สีแดงๆน่ะ
แสดงว่าเห็นแล้ว
โอ้ยมันหลวมเขาในแม่บาดนี่แม่นี่หลีไอ้กระไฟ
เดี๋ยวมันก็มา
ไอ้กระไฟ
โอ้ย
ไอ้กระไฟ
มันบ่แม่นมันบ่แม่นมันบ่แม่น
ไอ้กระไฟ เอาไปเห็นบางแดงๆเนาะไอ้กระไฟจะมาเกิดมาอีหลีติไอ้กระไฟอ่ะ
เป็นก็คือ
เออก็มันเป็นว่าฝันมันจะเป็นความจริง
อืม
ไอ้กระไฟ ไอ้เอาหัว
ผลสุดท้ายก็เลยสมดังปรารถนาของคำพ้อย
ข้าพ่อไอ้ก็เจ้าตายนี่นา กลับขึ้นมา เหม็นขี้เตา
เวียนมึงเอ้ย
เป็นหยังเงินเนี่ย
ก็จะไปกอดขัดกอดเนี่ยประเดี๋ยวจะไปดมมองนั่นไหมเนาะ
มันเหม็นข้าแต่ขี้เต้า
อีหามึงมันบ่แม่นขี้เต้า
ไม่ยัง
ชุดกูบ่ได้ซัก
โอ้
เฮ้ย
ตัวที่เป็นอับอับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไปไป
กับพ่อไอ้แต่เจ้าตายนี่นาหลายปีมาน้องเป็น
โอ้ ไม่ยัง
สะอื่นแปดจัน
โอ้ จะสิไหลเยอะจะสิไหลสัตว์เลย
นางเอกเขาเสียงดี
โอ้
ห้องตาเด่นต่อฟ้าจนเป็นเงางอนพลัง เป็นอ่างเอาเอาเป็นเงาเงางอมงอมเป็นตมตมตอมตอมตอมและทมเบิมบี
โอ้ย อันหมอลำหมอลำหมอลำอัน
เป็นอย่างงอ เอินเป็นอย่างเงิน
ไม่ยังน้อง พอต้องรับอะไรรองมองนี่นั่น
เจ้าคือมาอยากน้ำน้ำข่อยก็รอเดียวดอก
อันบทบาทดีมากบทบาทดีมากล่ำเสียงดีมากแต่ว่าการล่ำมันล่ำบ่ถึง
ว่าถึงมองไหนอยู่
ผิดอักขระ
จะไหนจังหวัดจังสัน
อันตองตมตมตอมตอมมันเจ้าเจ้าต้องว่าตรมตรมตรอมตรอม
ว่าจัง
มึงมีดอกบ้านไหนอันร่ำมันมีรอเรือเนี่ย
ลำให้มันถึง
ลำคือลำ
ลำให้มันถึงลำมันถึง
โอ้ยแต่มันยาก
กำลังจะได้อัตรสน้ำตาเลยหยุดซ้ำบัด
เอาเอา
ลำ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 มันถึง
เอาใจเอาใจ
เดี๋ยว
ไม่ยังเลย
เดี๋ยว
บีบน้ำตาก่อน
นั่นเบอร์ใจตกตก
เป็นอ่างเอาเอาเป็นเงาเงางอมงอมเป็นตรมตรมตรอมตรอมกอมระทมเบิมบรี
โอ้ย
หามึงกูว่ามึงไม่หาเดียววะ
ผมมันยังจะหันคักเลยเถอะเห็นว่าหันกระไร
เจ้าจิตทรสยังเรืองปลานเปลลจิลีมันตระเวียงเอาจนเกลเราบ่อยากเกล
โอ้ยกับปล่อยมันรับไป
อะไร
จนว่าดวงกินไว้ว่าสังขารยืนอยู่ใต้เบ้าเหวเกิดแต่คิ้ววิน
อะไร เจ้า
นอนตะแคงลงมาสบายเลี้ยงสิ้น
โอ้ย
เจ้าบริจาค
เสียละหลายก็พ่อยจะมาเกิดมาอีกเสีย
ทักไรปุณอันเทวรัง
บุญตาหลายเชื่อเรา
เอ อีทองไข่นี่ มันอาบน้ำให้หมาฝรั่งบ่เนาะ
เอามาเป็นคนที่มันเกิดมาเป็นคนโบราณเก่านี่ไง
โอ้ย
อ๋อแต่อีดีตัวเนาะ
คนตัวนี้ว่ามันมาอาบน้ำให้หมาตัวนี้แม่
แต่ย้อนต้องไก่
ไข่
ถ้าบุญหาอาจจะมาเกิด
ไข่ ทองไข่
อย่าทิ้งไป
อีไทยของ
ท้องไข่
สอรี่สอรี่ใจเย็นเย็นใจเย็น
อีหายั่วสิ โอ้ย
อ้าว
มึงตาย
ไม่เอา
ไปไงลูก
สิ
ไม่เอา
ลิงขึ้นเฮือน
ใช่ละใช่ละลิ้นใช่ละใช่ใช่
ลิงทนไงขึ้นเฮือน
ใช่ละใช่ลิ้นใช่ละ
นี่แหละก็ไป
ฮะ
ลิงทนไงขึ้นเฮือน
ลิงอยู่ใส่
นี่ถือเสียม
อีมึงอีปอบมึงกูตัวกูตัวกูตัวกูกูกูตัวกูตัวกูตัว
โอ้
แต่ไหนจะมาลิงว่าข้างนี่
โอ้ยข่อยฟังน้ำตาข่อยเบิ่งบ่คักข่อยว่าแม่นผู้ใดบ่ได้แต่มันเจ้าสิเอื้อย
โอ้ยมึงมาหนักจี
หนักแล้วเนาะ
นักขี้แมงวันแม่
โอ้
ตายแล้วเจ้าไปจังไหนมาจังไหน
อุ้ย มึงจะได้มึงเฒ่าจะตายแล้วจะได้ไปอีซีอิมซิมน้ำผู้ใดนั่นนะ
เอาผัวข่อยผัวข่อย
แขกตั้งหนาขาตั้งเรามึงไปอีซีอิมซิมน้ำใดจะไหนเฮ็ดแบบนี้หมายความว่าจะไหนมึงบ่อายคนที่มึงบ่อายกระยานกูอายได้เป็นอีนี่มาสร้างเฮ็ดไทอีนี่มาสร้างเป็นไทอีอันนี้
ผัวข่อยแล้วมาเกิดทางไม่ไอ้คำพ้อย
ว่า ฮะ
ผัวข่อยไอ้คำพ้อย
ผัวมึงใส่ผัวมึงตายแต่หาโคกแล้วถ้าบุญหาจะทุกย้อนแล้วมึงเอาหยังมาเบ้าบาดเนี่ย
เอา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 เจ้ากระเบื้องคักๆนี่เป็นหยังฮะน่ะ
ฮะ อุ้ยคือตัวละ
นั่น
อุ้ย มาเกิดไหม เอา
เอาเอาเอาจังไหนน้องเคยเอิ้นน่ะเบา
เอา เอานะเบา
นั่น
เอ้ย
ตายมาเกิดไหมคือคือผู้ให้แต่เอานะเบาปากกับกว้างกว่าเก่า
ผู้งามผู้งามผู้งาม
ผู้งามกว่าเก่าแท้ มากับไผละเพิ่น
มันก็อีพ่อต้นละเป้า
มีพออยู่
นี่
เล่าอยู่ใสล่ะ
น่ะไปเอิ้นเราแน่เราไม่ซื้ออยู่ได้ซื้อมันวัน
ที่คนก็มีซื้อธรรมดาแล้วซื้อบ้างไหน
พ่อนี่จู
พญาจู
อืม
มีแม่บ่ล่ะ
มีซื้อวันมีไงผู้
จะของเด้
บุญสู้
ห่วยเนี่ยนี่ไม่ได้สระอูแต่ว่าพญาจูไม่ใช่ผู้บุญสู้อยู่บ้านห้วยขี้หนูตี
บาทลงค่า
ไปเปลี่ยนชื่อเป็นบ้านห้วยขี้หนูเด้อ
ไปเอิ้นเรามา
เราอยู่ไสล่ะ
แล้วมากินเขาได้ยัย
นั่นน่ะ
ป้านั่งอยู่รอบประตู แค่ขี้หูวันนี้ พญาจูพญาจูพญาจูขึ้นมาตั้งเงี้ยหาโมตู
เอา
หิมะที่ผ้ากินเขากับปนปะทูคำว่าอยากปะทูผ้าปิ้งหนูคำว่าอยากปิ้งหนูที่ผ้าปนปูหิมะพญาจู
โอ้ยอยู่ใส่ละบู
เมื่อไหร่ก็กินแตะปิ้งหนูปิ้งหนูกินแตะป่นปูกูกินดูดูกูอยากจะสมหมู
สมหมูก็มีอยู่แต่ว่ามันหังสูง
ไม่คือว่าเอาไว้ในตู้
หมูไข่บ่มีตู้บ่ท่านมีเงินซื้อตู้
ไม่คือว่ามายืมน้ำกู
ว่ากี่ขั้นเป็นเงินกู้
ไม่คิดสักนั่นละสู เออนี่ดิเฮือนสู
แม่นละพ่อยังจู
ว่าขันใดคือเป็นตะปูแท้
มาผูจะไหนมาถึงฝนดูมันก็เลยผู
โอ้เป็นสารนี่ให้เป็นตะลู
มารู้ดอกพ่อยังจูแป้นไม่ดู
ไม่เอามาตาใส่ละสู
ซื้อมาแต่น้องบัวลำพู
คือว่าตอกตะปู
มันตอกตะปูว่าอยู่มันมีแต่หู
ไม่ จังน้อยนี่ แม่งอดก็มาอยู่
ว่าแต่แม่งอดแล้วจังน้อยก็มีหอดงู
เอ้า กูก็ตื่นมันกูย่านมันผู
อุ้ย
เนี่ย
เริ่มยังละครูนี่
โอ้ยเกิบกู ห่วย
ว่ามันเกิดข่อยว่าแม่ติพ่อใหญ่จู
เอ้าเกิดเมื่อกี้ไหนกูซื้อเฉพาะกู
คือว่าซื้อมาข่อยน้ำจะคู่
ว้า
เอ้ากูซื้อเฉพาะกูอย่าเบ้าดู ตบหูเลย
โทษนะพ่อได้จูข่อยบ่ฮู้
ว่าหูอะไรจะเบ้าดู
เอา
ห่วยเดี๋ยวพวกท่านโดนปากมึงสิเว่าคือปากหมู
เอาล่ะมึงรู้กูว่าสู้ ทางมากู
เบ้ายังละปากเจ้าของเป็นมวยตู้
โอ้ย
ห่วย
นี่แหละมวยมาจากปางกู
ใส่ลูกให้กู
นี่แหละนั่งกลมกูสู้อยู่นี่
สวัสดีค่ะพ่อปู่
เอ้า สบายดีไหมยู
อ้าว
ไม่รู้หยังอีก
ไม่หยังเมนู
เอาเมยาหันละ
เอาทุกวันยา
เดี๋ยวมันบ่มีสระอู
โอ้
บักสู
อย่างนี้ปู
เนี่ย
พอ
ใส่ลูกให้กู
นี่ละนี่ละนี่ละ
โอ้การเอาเมียอยู่สอบต้องหาเบิ่งผู้มันดีหาผู้มีศีลธรรมบ่เสียมซึมลืมเนื้อจังค่อยเป็นเมียแท้บ่ยิ่งเสียยิ่งเป่ายิ่งพวกน้องแก้มตาแล้วจังค่อยเอาคำโบราณเป็นเก่าบอกคือยิ่งใจคำหัวยิ่งบ่ควรติดถามอีกของของสันบ่ปัญหาอย่าฝันพอฝันบ่พออย่าฝันตื่นทางเราคือเหมือนเราแม่มันสิว่าฟอดใช่เปล่า
เจ้าก็ว่าเป็นจะว่าจ้าคนอยู่แต่ฟอดใส่โทษไว้
เป็นให้โทษไว้
สิท่าอย่างได้ฟอดใส่เบาอยู่บ้านข่อยฟอดใส่หอดเท่านี้กันแทง
เอาเป็นยังไงจะไม่ฟอดจะเท่านี้กับแสง
พ่อกูตายเนี่ย เอาเงินกัน หกหกแปดเออเอาด้วยลายด้วยโต๊ะพ่อ
ไม่ยัง
บอกเลขมันหกหกแปด
บักสู มึงเสียวอีหลีติเนี่ย
เอา
เป็นยังได้ลูกกระสอบแล้ววะ
เอาเอาแล้วไม่เห็นกันจังสิละเอารถปู
เป็นตายให้ดีจังไหนก็เสียว
เอา
ครับ
เอาถ้าเสียวอีหลีกับพอบ่ห้ามดอก
ค่ะ
แต่ว่าบวชให้พอสักก่อน
บวชไผบัด
บวชบักสู
บวชจังได้คนผู้ใหญ่ผู้เตะสมเบิดน้ำตาลสามปีผู้ดี
เอามันว่ามันบวชบักอือบักแตงนี่ด้วย
บวชแบบไรสนาที
ว้ายที่แม่มันไหนกูก็ว่าท่านบวช
เขาที่ตายทางแม่ยังอยู่จะมาบวช
ฮะกูถ้าบวชอยู่แม่มึงไว้ บักสู
ครับ
เอาอีหลีสิ
เอาอีพอ
อ้าวอันเอาอีหลีกับบวชสักก่อนเนาะบักหลาเนาะ
บวชแต่ว่าต้องเฮ็ดให้มันสมหน้าสมตา
อัตมาต้องให้พ่อเยซาลีเป็นประธาน
เอออันสิบวชสิบวชอยู่นี่มันดิบวชที่นี่มันบ่
บวชอยู่ไหน
ไอ้พญาชานีเป็นประธานกูดินั่นอีก
เจ้าจะเฮ้เฮ้เฮ้แล้วยิง
เอ๋บอกว่า
เจ้าไปเอากล้วยมา
ฮะ
ไปเอากล้วยมา
เอามาให้ยัง
เอาแค่กล่องบวชเนาะต้องมีครบตัว
เหรอ
เออครบกล่องบวชก็ต้องมีบทตัวแนวตัว
ขาด
เออ
ขาดให้งาน
เออใส่งานเนาะ
อ๋อ
ไม่ยัง
ต้องมีงานเสียแนวงานตัว
เอาพี่น้องเบิ่งเด้อบัดนี้ยิ่งจูงกล้วยบัดนี้
ไปกับมาร่วมงาน
นักร้องก็มาพอดีเอาบ่ม้วนบัดเนี่ย
ควายบักตู้ควายบักตู้ควายบักตู้ควายควายบักตู้ ควายบักตู้คู่นาคู่ไร่คู่คนไทยมาหลายร้อยปีช่วยชาวนาทำนาปลดหนี้แต่ไม่มีใครเคยหัวตาพากันไปดูหมีแพนด้าเพราะหน้าตามันน่ารักดี
ใครต่อใครก็ไปดูหมีเลยไม่มีใครดูควายคิดขึ้นมาแล้วน้ำตาควายไหลคนไม่ดูควายเขาไปดูหมี โถ น่าสงสารเนาะดำก็ดำใครเขาจะมาสนใจเองเนาะควายเอ้ย
ควายบักตู้ตัวผู้เลี้ยงง่ายอันยอดไผ่มันก็กินไม่เป็นเช้าจนเย็นหาเลาะเล็มหญ้าแต่หมีแพนด้าหาเล็มยอดไผ่คนไปซื้อบัตรดูมากมายแต่ว่าควายใครซื้อบัตรดู
น่ารู้โตนควายบักตู้ไม่มีคนดูมีแต่คนคอยด่าใครงี่เง่าใครโง่เซ่อซ่าเขาก็ด่าว่าโง่เหมือนควายก็มีแต่โรงเรียนสอนคนไม่มีโรงเรียนสอนควายมันจะไปโง่ได้ยังไงเนาะควายเอ้ย
หมีแพนด้าจากแผ่นดินใหญ่เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีแต่จริงๆคนชอบดูหมีแต่ไม่มีคนชอบดูควายควายบักตู้สัตว์คู่คนไทยแต่คนไทยกลับไม่ใยดี
ไม่รักควายควายก็ไม่ว่าขอก้มหน้ารับกรรมชาตินี้แม้นชาติหน้าเกิดใหม่อีกทีขอเกิดเป็นหมีเป็นหมีแพนด้า เออจะได้ไปเที่ยวเชียงใหม่แต่เขาเบิ่งอยู่แต่ทุ่งนาแถวโคราชเบื่อจะตายอยู่แล้วนี่ ควายเอ้ย
ควายบักตู้ควายบักตู้ควายบักตู้ควายควายบักตู้ ควายบักตู้ตัวผู้เลี้ยงง่ายอันยอดไผ่มันก็กินไม่เป็นเช้าจนเย็นหาเลาะเล็มหญ้าแต่หมีแพนด้าหาเล็มยอดไผ่คนไปซื้อบัตรดูมากมายแต่ว่าควายใครซื้อบัตรดู
น่ารู้โตนควายบักตู้ไม่มีคนดูมีแต่คนคอยด่าใครงี่เง่าใครโง่เซ่อซ่าเขาก็ด่าว่าโง่เหมือนควายอย่าเสียใจไปเลยลูกเดี๋ยวพ่อจะขายควาย ขายนาส่งควายเรียนเองเมื่อไหร่จะจบกับเขาสักทีเนาะ
หมีแพนด้าจากแผ่นดินใหญ่เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีแต่จริงๆคนชอบดูหมีแต่ไม่มีใครชอบดูควายควายบักตู้สัตว์คู่คนไทยแต่คนไทยกลับไม่ใยดี
ไม่รักควายควายก็ไม่ว่าขอก้มหน้ารับกรรมชาตินี้แม้นชาติหน้าเกิดใหม่อีกทีขอเกิดเป็นหมีเป็นหมีแพนด้าสาธุให้ได้เกิดเป็นหมีแพนด้าเด้อหมีควายไม่เอานะ ควายเอ้ย
ควายบักตู้ควายบักตู้ควายบักตู้ควายควายบักตู้
ควายบักตู้
ควายบักตู้อยู่ในชุดไว้ชลาขาหลอก
ครับ
ควายจะได้มันคือเต่าเสียชะนี่
เสียใส่
เฮ้ยเบิ้งหนา
เจ้าสิเฮ็ดอย่างเดียวดิ
จะเบิ้งหนามัน
เบิ่งหน้า
เออจะเบิ้งหนามันผู้ใดเป็นควายเสียนี่
ต้องเอาโอ้ยเขามาท่านได้ขืนต้นนั้น
โอ้ยมันเป็นผู้ใดเป็นควาย
เป็นแค่เป็นจ้าโป่งเลย เอาไปไปเอาหมีเข้าไปเอาหมีเข้าไป